สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุม คลิปนี้เป็นคลิป 3 เดือนนะคะ มาอัปเดตกันว่า 3 เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และความรักของชาวราศีกุมจะเป็นยังไง ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม หมอมินอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ วันที่นะคะ ราศีก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิป มินดูเป็น แบบโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางไทยนั่นเองนะคะ แน่นอนล่ะค่ะไม่ว่าคุณจะดูแบบใดนะคะ ไพ่พลังงานนี้ก็เป็นพลังงานที่อ่านโดยกว้างๆก็คือพลังงานโดยรวมนะคะ มินอยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจว่าเป็นของเราไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ10ถ้วยนะคะเพื่อนๆชาวราศีกุมเนาะบางที บางคลิปบางเดือนมันอาจจะตรงกับราศีกุมที่กำลังเสียใจก็ได้นะ แต่ว่าบางคลิปมันอาจจะตรงกับชาวราศีกุมที่กำลังมีโอกาสใหม่ๆกำลังมีสิ่งดีๆนะคะ เพื่อนๆเนาะตรงนี้ขึ้นมาเพราะราศีกุมเยอะมาก อะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลย10ถ้วย10ถ้วยเป็นความเติมเต็มกับครอบครัว เป็นความอบอุ่นใจ ช่วงนี้อาจจะมีความสุข มีการรวมตัวกับครอบครัวก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้ หรือความรักของคุณมันมาถึงจุดที่รู้สึกว่า เราอยากจะเริ่มมีครอบครัว อยากจะมั่นคงแล้วนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ ถ้ามีปัญหานะมินพูดก่อนนะ เรื่องความรัก ถ้ามีปัญหาเรื่อง การไม่เข้าใจกัน การมีอีโก้ หรือการที่ชอบเอาชนะที่ผ่านมา ตอนนี้จะได้คุยได้เคลียร์กัน บางคนแตกต่างกันนะ เช่น อายุที่ต่างกัน ชื่อเสียงก็ได้นะ The Sun ขึ้นมานะ คุณมีชื่อเสียงเขา หรือเขามีก็ได้อาเช่น บางคนนะคะ อายุแตกต่างกัน บางคนเจอคนที่มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานโต มีชื่อเสียง เป็นคนเด่นคนดังในวงสังคมในวงโซเชียลได้หมดนะคะ หรือในหน้าที่การงานนะคะ มีคนชื่นชมเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง ความรักไม่ได้แปลว่าเราต้องแตกแยกนะเพื่อนๆ ความรักนี้ถ้าเราปรับเรา balance เห็นไหมคะแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ความรักมันยังไปต่อได้แล้ว10ถ้วยก็คือไพ่ main นะคะ หน้าหลักของ ขึ้นมาก็คือไพ่เติมเต็มนะคะ เพื่อนๆยังมีโอกาสและโอกาสดีด้วยที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะพรหมเขาจะลิขิตนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ให้พวกคุณสองคนนะ บางท่านนะ มีโอกาสนะไนท์ถือถ้วยใครจะมาง้อเรา หรือเราจะไปง้อใครถ้ามีปัญหาสองดาบคือการขัดแย้งทัศนคติไม่ตรงกันด้วยนะคะ หรือที่ผ่านมาแล้วก็นิ่งเงียบใส่กันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ความรักก็คือวนกลับมาเห็นไหมไพ่สเตนขึ้นมา กลับมาปรับนะคะ กลับมา balance เพื่อปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะสองถ้วยคือความรักที่มั่นคงนะคะ และก็เข้าใจนะเพื่อนๆไพ่ตรงนี้ขึ้นมาสี่ไม้เท้าตกตำแหน่งความคิดของเขาและตกในอนาคตข้างหน้า และตกตำแหน่งบ้านแปลว่าความสุขในบ้านคุณมีเต็มเลยเพื่อนๆมีความอบอุ่นใจสี่ไม้เท้าคือคุณก้าวมาอีกระดับหนึ่งอยากได้ความมั่นใจและอยากได้ความมั่นคง มีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่มาดูคนโสดเนาะทีนี้สำหรับคนโสดหรือความสัมพันธ์ที่ สถานะอาจจะไม่ชัดเจนของหมอมินอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้พบรักใหม่1เหรียญ1ถ้วยเป็นโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้นะมินพูดเรื่องความรักก่อนนะ คุณอยากจะมอบหัวใจให้ใครสักคนแล้วก็ได้นะ หรือมีใครมามอบโอกาสดีๆให้คุณนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงมาช่วย support เรา หรือมาเติมเต็มหัวใจให้มันมั่นคง คนคนนี้ Wheel of Fortune คือพลังงานของ ดาวพฤหัสกรรมจักรนะคะไพ่ตรงนี้นะ เนี่ยไพ่มันตรงกับคุณเลยนะคะ Calling in your soulmate นะคะ ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหา เนื้อคู่มีนะคะ ถึงเวลาจะมีเอง ถ้าคนไหนคือคนที่ใช่ก็จะวนกลับมาเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือต้องเริ่มต้นใหม่ นะคนโสดคุณจะได้พบเจอความรัก หรือไพ่นี้มีคนที่อธิษฐานขอพรให้เราประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ อาจจะเป็นคนนี้ก็ใช่นะที่คุณบีเดวันอาจจะเป็นคนนี้แหละ คนที่ใช่สำหรับเรานะคะไพ่ตรงนี้มันคู่ควรกับความรักที่พยายาม นะตรงนี้สองถ้วยคือความรู้สึกดีๆให้กัน มันเป็นความรักที่มั่นคง บางคนอาจจะเจอคนที่มินบอกนะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เช่นเป็นยูทูบเบอร์เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นดาวโดดเด่น เป็นดาวมหาลัยเรียนหนังสือเก่งนะคะ ตรงนี้ได้นะหน้าตาดีโปรไฟล์ดี หรือในที่ทำงานเขาอาจจะเป็นคนที่สังคม นะคะ ในที่ทำงานเขาให้การยอมรับเนาะนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งในวงตรงนั้นก็ได้แล้วเพื่อนๆ แล้วแต่วาสนาของแต่ละบุคคล แต่คุณอาจจะเจอคนที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ The Sun เนาะทำให้คุณรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ ไม่ได้แปลว่าเจอเขาแล้วอยากเปลี่ยนนะ หมายถึงว่ามันเหมือนมีแรงบันดาลใจนะเพื่อนๆ ให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเขามาเข้ามาเพื่อเติมเต็มหัวใจเราให้พองโตให้รู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วเราก็อยากกระตือรือร้นนะคะ เจอเขาแล้วมันดีขึ้น ถูกไหมคะ หรือเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเขาเป็นที่ปรึกษาเราได้ดี เราจะมีความรู้สึก สบายใจเพื่อนๆนะอาจจะเข้ามาในลักษณะเพื่อนในลักษณะกัลยาณมิตร อาจจะคุยสื่อสารกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็ได้เรื่องเรียนก็ได้หรือที่เริ่มต้นใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือไปงานเลี้ยงรุ่นงานแต่งงานนะคะงานรวมตัวของญาติพี่น้องตรงนี้ ได้นะคะ ตรงนี้นะหรือถ้าพรหมจะลิขิตให้เจอแล้วนะคะ มันก็มีคนที่ขีดให้เราเจอกัน แต่มินแค่อยากบอกนิดนึงนะคะว่า คนเราเจอกันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ อดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเด็ดดอกไม้ร่วมกันตักบาตรร่วมขัน เล็กๆน้อยๆก็ ยังมีวาสนาที่ได้เจอกันเพื่อนๆแต่การเจอกันครั้งนี้ มันเหมือนเราต้องเขาเรียกว่าต้องสร้างบุญก็คือต่อฐานวาสนากันใหม่ เช่นอยู่ด้วยกันแล้วหนึ่งพื้นฐานซื่อสัตย์จริงใจนะคะ เมตตาต่อกันถูกไหมคะ เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน แล้วต้องสร้างบุญด้วยกัน แต่ถ้าไม่มีตรงนี้คบกันแล้วอีกคนนึงเหนื่อย อีกคนนึงเอาแต่ใจ ไม่เคยมีทิศทางที่เป็นแบบที่หมอพูด มันก็เรียกว่าวาสนาที่สร้างมันอาจจะไปทางที่จะต้องจบถูกไหมคะเพื่อนๆเราต้องสร้างวาสนาต้องสร้างบุญ กันใหม่ต่อเติมบุญกันใหม่นะคะ ตรงนี้ถึงจะไปยืดยาวนะ ตรงนี้ขึ้นมาเขาบอกหมดเลย มาดูที่ผ่านมากันนะคะ เป็นยังไงบ้างอ่านเกริ่นเรื่องงานก่อนนะ ที่ผ่านมา มินว่า ชาวราศีกุมภ์คุณต้องได้โยกย้าย คุณต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแน่ๆเลย บางท่านอาจจะโยกย้ายที่ทำงานใหม่ เปลี่ยนแปลงรีโนเวทบ้านใหม่ นะคะบางคน ต่อเติมบ้านใหม่ก็ได้นะคะ หรือย้ายบ้านย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน หรือบางคนก็คือย้ายออกเลย ไม่ทำและคุณเหมือนไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ดีไหมคะ เริ่มต้นใหม่มันเป็นโอกาสดีนะคะ เพื่อนๆหนึ่งเหรียญ มันเป็นโอกาสดีของจังหวะชีวิตเราเป็นโอกาสที่ The Wheel of Fortune เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา อะไรที่มันแย่ๆมาเห็นไหมเพื่อน คุณมีปัญหานะ5ดาบเนี่ยเพื่อนๆฝูงลูกน้องบริวาร ผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาณตรงนี้คุณรู้สึกว่า คุณพอดีกว่า มันเป็นจังหวะชีวิตที่เราจะต้องปรับต้องเปลี่ยนมันเป็นดวงแล้วเพื่อนๆ มินไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับดวงไม่ใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเรา แต่แค่โอกาสและจังหวะ นะคะทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแล้วเป็นยังไง เปลี่ยนแล้วดีสิคะ เปลี่ยนแล้วเป็น The Sun น่ะ คุณจะได้พบโอกาสใหม่ เพื่อนร่วมงานก็เป็น Knight ถือถ้วยเป็น2ถ้วย เอ๊ะทำไมบรรยากาศมันดี นะคะ อันนี้มินพูดภาพในไพ่ของมินนะคะ แต่ถ้าท่านอื่นไม่ดีนะคะมันอาจจะเป็นที่หลายสิ่งหลายอย่างนะ เป็นดาวในดวงชะตาเราด้วย เพราะว่าพลังงานมันไพ่รวมนะ เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วเป็น The Sun เปลี่ยนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เปลี่ยนแล้วอบอุ่นใจสถานที่อยู่เหมือนบ้านเหมือนครอบครัวเพื่อนๆก็เป็นกัลยาณมิตรเห็นไหมคะน้ำที่ล้นออกมา มันเป็นจังหวะที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนแล้วดี ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ มาดูความรักที่ผ่านมากันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง บางท่านนะคะ คุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คนที่เดินทางบ่อย คนที่อยู่ไกลได้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะไพ่พลังงานนี้คือธาตุลมตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนูที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะ The High of High Priestess Knight ถือเหรียญ3ดาบ The Devil มังกรลัคนามังกร The Judgment The Moon นะคะ9ถ้วย Knight ถือถ้วย บางคนมีคนมาง้อคุณตั้งแต่ที่ผ่านมาแล้วนะคะเนี่ยไม้ Knight ถือไม้เท้า King ถือไม้เท้าค่ะขออภัย The Star The Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ Temperance Wheel of Fortune นะคะ ราศีกุมภ์นะคะลัคนากุมภ์ ไพ่ของคุณตัวตนก็ขึ้น ที่ผ่านมา1มินอ่านความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนนะคะณตรงนี้ความสัมพันธ์ The Moon นะชาวมีนลัคนามีนมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่เขามีเจ้าของก็ได้คือความรักแน่นอนล่ะมันไม่ใช่ความรักที่เรามีคนเดียว หนึ่งนะคะถ้าเขาไม่มีเจ้าของแปลว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะหรือตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะค่ะเป็นคนเจ้าชู้อ่ะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> พูดตรงดีกว่าอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้คนที่รู้สึกว่ามีทางเลือกตัวเลือกเยอะทำให้ความรักไม่ชัดเจนนะคะปิดบังซ่อนเร้นกับเราหรือคบกันทำไมไม่ได้เปิดเผยกับเราไปไปกลับกลับหลายหลายครั้งที่เราพยายามปรับตัวนะคะเพื่อนๆหรือถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านหมายถึงว่าเป็นนี่แหละฉันนี่แหละตัวจริงนะคะเป็นแฟนเขา เป็นครอบครัวแปลว่าเขาอาจจะแอบไปทำอะไรลับหลังเราแต่แน่นอนละความลับไม่มีในโลก The Judgment ความลับไม่มีในโลกนะคะในโลกใบนี้ อะไรที่ทำปิดบังซ่อนเร้นมันก็จะมักจะถูกเปิดเผย นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ มันเหมือนเขาสับสนอยู่ในตัวเองเขามีปัญหาเรื่องอารมณ์หรือเขา ไปเจอคนอื่นนะเพื่อนๆในที่ทำงานก็ได้นะในความรักความสัมพันธ์ตรงนี้เราอยู่ไกลกันหรือเราขี้หึงขี้หวงก็ได้อะเราอยู่ไกลกันทำให้ความรักมันไม่ค่อยเติมเต็ม ไม่ว่าเราจะทำแค่ไหน เขาก็ไม่เติมนะคะเขาก็ไม่เต็มเพื่อนๆเติมไม่เต็มไม่รู้จะทำยังไง นะตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าความรักเรามันมีปัญหานะคะหรือไม่ว่าเราจะไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนเราความรักมันก็ไม่โอเคอยู่ดีละค่ะเพื่อนๆ คุณอยากจะหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมตรงนี้นะ ที่จริงคุณพยายามแล้วนะในความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเทบางอย่างหรือถูกเทก็ได้นะคะเพราะว่า The Strength เนี่ยเราเป็นสภาวะที่ทนนะเพื่อนๆอดทนในสภาวะที่ยากลำบากในความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีกุมภ์คุณเป็นคนฉลาดอย่างเหลือเชื่อและหน้าตาดีด้วยแต่ความรักไม่ค่อยโอเคเราเป็นคนตรงนะคะเป็นคนที่ อาจจะหวานไม่เป็นแต่เราทำอะไรเราก็จริงจังนะคะเพื่อนๆและชัดเจนรู้ความต้องการของเราด้วยแต่ความรักนี้มันรู้สึกว่าเรานะคะ ตกในหลุมพรางเอาเขาออกจากหัวไม่ได้กว่าจะออกมากว่าจะหลุดวิบากกรรมนี้เราก็รู้สึกว่าเราค่ะเราเจ็บนะเรากำลังเยียวยาหัวใจตัวเองณตอนนี้คุณอาจจะ หันไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะแต่แล้วไม่รู้สิมีใครมาง้อเรานะไพ่ตรงนี้มันก็ขึ้นนะคะมาดูฝั่งเขากันบ้างเป็นยังไงชาวราศีกุมลัคนากุม นะคะ มาดูกันบ้าง คิงถือถ้วย The Star The Magician 6ถ้วยเพื่อนๆ The Wheel of Fortune 1เหรียญนะคะ6ดาบ The World 5ถ้วย The Tower เนาะ นะคะถ้าสมมุติเราเป็นนะคะแฟนๆคนที่ห่างไปเนาะเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่นะคะกับงานก็ได้กับสิ่งที่เขาเริ่มต้นใหม่ๆแต่ความรักมันไม่โอเคนะคะตรงนี้นะเขา move on ออกมาเพราะว่าความรักมันเหมือนรู้สึกว่าเขาพยายามเพื่อใครสักคนหนึ่งให้ข้ามไปให้ถึงฝั่ง เหนื่อยกับการพยายามอยู่อาจจะคิดว่าเราพยายามมาเยอะแล้วเราเหนื่อยแล้ว เขาเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มนะคะเพื่อนๆนะแต่เขายังติดห่วงติดบ่วงอาจจะเป็นความรู้สึกที่มีต่อคุณณตอนนี้มันเหมือนต้องจบต้องพังในความรักความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ พอไม่ได้พอไปแล้วไม่ค่อยโอเคมันเหมือนไพ่ The World มันเป็นไพ่ของ Major สุดท้ายที่ของความคิดของเรามันจุดสิ้นสุดนะคะเมื่อไปไม่ได้โอเคเขาก็อาจจะหวนและนึกถึงคุณนะคะเพื่อนๆตรงนี้หรือบางท่านอาจจะไปคบกับคนเก่าก็ได้นะคะแล้วมันก็ไม่โอเค นะคะเขามีคนเก่ามาวนเวียนก็ได้นะคะตรงนี้ ไพ่ตรงนี้นะคะถ้าอันนี้เป็นไพ่พลังงานของเขาอาจจะเกี่ยวกับข้องกับคุณก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เขา นะคะทำอยู่ณปัจจุบันก็ได้แต่ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเพื่อนๆเขารู้สึกว่าเขาไปไม่ได้แล้วไม่โอเคแล้วเขาก็ถูกขบวนการคิด นะคิดนึกนะคะ ในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ perfect มันเหมือนคนที่คิดได้ว่าอะไรที่ดีและคู่ควรมากกว่ากันนะคะมันเป็นคล้ายๆว่ามันตกตะกอนความคิดแล้วเขาอาจจะหวนนึกถึงคุณก็ได้คนเก่าที่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เพิ่งห่างคุณไปจบกับคุณไปนะคะหรือจบกับคุณมาเขาไปแล้วไม่ได้ดีเขาอาจจะคิดว่ามันดีแหละแรกๆแล้วเขาก็เริ่มนึกถึงคุณนะคะนึกถึงว่าครอบครัวเป็นสี่ไม้เท้าเห็นไหมคะอยากคุยอยากสื่อสารกับคุณ อยากกลับมาเพื่อเคลียร์ใจอยากมาขอโอกาสก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้อาจจะมีปัญหาที่ผ่านมาบางคน อาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะ จับได้โป๊แตกนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจพอห่างออกจากกันมาคนเรามันก็ต้องย่อมคิดได้นะคะเพื่อนๆนะเริ่มคิดเริ่มทบทวนพออยู่คนเดียวก็เริ่มรู้สึกเหงารู้สึกคิดถึงเรารู้สึกอยากจะกลับมานะคะตรงนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้เดี๋ยวมินขอดูนิดนึงนะคะ ว่าคุณไหม เขาคิดอะไรคุณนะคะตกความคิดของเขาเป็น4ไม้เท้ากับ8ไม้เท้านะเขาคิดถึงคนที่คุณกับเขาอาจจะเคยอยู่กันมั่นคง เคยคิดจะสร้างอนาคตเคยอยู่กันอยากจะแต่งงานด้วยกันได้หรือบางคนอาจจะแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้เขานึกถึงคุณนะตรงนี้นะคะอยากคุย มาดูกัน ใบแรกขึ้นมาเขาคิดว่าคุณเป็น Empress เพื่อนๆ Empress นี่น่าจะเป็นผู้หญิงที่เบอร์หนึ่งอะเนาะเป็นคนที่ดูแลดี take care ดีเอาใจใส่ดูแลดีมากๆหรือคุณสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ นะคำว่าสมบูรณ์ของหมอคือเราไม่ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกเพื่อนๆนะคะ อาจจะ70 80 90ถือว่าดีมากๆเล็กๆน้อยๆเราก็มีข้อเสียกันทุกคนแต่นี้มันหมายถึงว่าเขาคิดถึงเราคิดถึงในแง่ดีเราอาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีการศึกษาดีหรือมีอะไรที่ดีๆเขาชื่นชมเรา นะคะ The Strength นะคะ เด็กถือเหรียญพวกคุณสองคนมีอะไรที่แตกต่างกันนะเช่นอายุนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ The Hierophant King ถือไม้เท้า Queen ถือไม้เท้าไพ่คู่ออกมา The Sun The Magician นะคะ1ดาบ นะคะ1ดาบ6ถ้วย สองไม้เท้า นายถือไม้เท้า มินพูดถึงคนที่มีปัญหาก่อนนะคะ เขาคิดยังไงกับเรา เขาคิดว่าคุณเป็น Empress แหละสองนะคะ เขาคิดว่า ไม่ว่าเขานะคะห่างอะไรกับใครมา หรือไปเริ่มคุยกับใครก็ตาม แต่เขายังนึกถึงคุณ เพราะคุณเป็น Empress ของเขา เขาวางคุณไม่ได้เพื่อนๆ เขาบอกว่าคุณนี้คือคนที่ใช่ที่สุด นะคะ ไม่ว่าจะเราเคยผ่านมาไหมคะที่คุยกับใครมากมาย แต่เราจะนึกถึงคนที่ใช่ที่สุด number one ของเราที่เราวางไม่ได้หวนนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ เขาคิดถึงคุณแบบนั้นนะคะ เขาเฝ้ารอนะเพื่อนๆเขายังเฝ้ารอ รอโอกาส รอเวลา รอจังหวะ เราอาจจะอยู่ไกลกัน หรืออยู่คนละที่ก็ได้ หรือคนต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะ หรือเฝ้ารอนะคะที่จะเดินทาง หรือที่จะเจอกัน หรือวันที่ รอวันเคลียร์ใจ รอวันที่จะกลับมา หวนและนึกถึงเรื่องเดิมๆนะอยากมาเรียนรู้กันใหม่เขาบอกว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระ หรือเราอยากศึกษากันใหม่นะเพื่อนๆตรงนี้อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจมาปรับมา balance ทุกสิ่งทุกอย่าง บางท่านอาจจะแตกต่างกันเรื่องอายุหน้าตาทางสังคม นะคะ เรื่องเงินทองได้หมดนะ แต่ความรักมันไม่ต้องแปลว่าแตกแยกก็ได้นะคะที่เขาอยาก take action แล้วนะคะเพื่อนๆหรืออยากเดินทาง ส่วนท่านใดที่โสดนั่นแหละค่ะเนี่ยละเลย เขาบอกว่าคุณเป็น The Sun เขาคบกับคุณเห็นไหมคะไพ่ The Sun 2ใบแล้วเนี่ยร้อนแรงมาก เขาบอกคุณคือคนที่ใช่หน้าตาดี คือคนที่เขารู้สึกดี เขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกอยากคบนะคะ เขาอาจจะแตกต่างกับคุณนะ ความรักความสัมพันธ์นี้เขาบอกคุณนะเป็น Empress นะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในวง นะคะ นักพูดก็ได้นะ เป็นที่ปรึกษาได้ดี รับฟังปัญหาของเขา หรือกำลังเรียนภาษา หรือเป็นผู้รู้หมอดูก็ได้นะ เป็นครูบาอาจารย์ได้หมด หรือเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลดีนะคะ แล้วก็เป็นพ่อพระแม่พระ เป็นคนที่ใส่ใจ นะคะ คนนี้เนาะอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกัน เขาบอกว่าเขาปักหลักแล้ว คุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาบอกคุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกัน มองตาก็เข้าใจ หรืออาจจะเป็นคนนี้แหละคนที่ใช่ที่คุณบิดวัน อาจจะเป็นคนที่สื่อสารทางโลกออนไลน์ หรือในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ หรือคนที่คุณติดต่อประสานงานนะคะ แล้วก็ได้คุยกัน เป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างจังหวัด หรือเป็นคนที่หมอพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไงของราศีกุมลัคนากุม ไพ่ใบแรกควีนถือไม้เท้า คุณเน้นเรื่องเงินเรื่องงานมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลย 3 เดือนนี้ คุณเป็นคนเก่งนะราศีกุมหน้าตาดี เป็นคนที่ คุณเก่งอยู่แล้วค่ะอย่าไปคิดว่าเราไม่เก่งแต่ว่าเราอาจจะออกใจร้อนด้วยนะคะเพื่อนๆนะระวังนะ แต่ว่าเราเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่จัดการอะไรได้หลายๆอย่างงานบ้านงานเรือนงานลาดงานหลวงคุณทำได้หมดคุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยหน้าตาดีด้วยมี passion ดึงศักยภาพตัวเองออกมาคุณทำงานเก่งใบแรกของคุณอันนี้ขนาดทายความรักคุณยังทำงานอยู่เลย ควีนเหรียญแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนั่นไงไพ่คู่ออกมาแล้วนะคะ1ดาบ จะมีคนเก่าๆจริงๆด้วยอาจจะเป็นคนที่เคยห่างกันไปได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ นะคะตรงนี้ขึ้นมา8ไม้เท้าจะได้คุยกันจะได้สื่อสารกัน นะคะตรงนี้ อะไรที่มันเป็นปมนะเพื่อนๆกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วกลับมาเข้าใจกันมากกว่าเดิม นะคะตรงนี้นะ The Sun The Fool King ถือเหรียญ สี่ไม้เท้าเพื่อนๆใต้สำรับ มีไพ่2ใบออกมาเป็นคู่กันนะคะ2คู่เนาะ ความรักความสัมพันธ์คนที่อันนี้มีนพูดถึงคนที่มีปัญหาก่อนนะแนวโน้มความสัมพันธ์ คุณกับเขานะคะเพื่อนๆคนเก่าสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมไม่รู้เรียกใครที่ห่างไปมีโอกาสได้กลับเข้ามา หรือคนที่มีประเด็นเขาได้เรียนรู้ได้ตกตะกอนบางสิ่งบางอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะ มินจะอ่านตามหน้าไพ่มินเท่านั้นนะคะถ้าใครแตกต่างใครเป็นปัญหายังไงนั้นเป็นไพ่รวมนะคะหมอคงเจาะให้ทุกท่านไม่ได้คงไม่ตรงกับทุกคน จะมีปัญหาจะมีการวนกลับมาเพราะว่าไพ่ขึ้นมาคือการได้กลับมาเคลียร์ใจการได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ และคบกันนะคะจะมีการเรียนรู้กันไปจะไม่เป็นเหมือนเดิมนะ The Fool เนี่ยมันไม่ได้แปลแต่ตามตำราอย่างเดียวว่าแปลทื่อๆอันนั้นแปลทื่อๆเพื่อนๆแต่ถ้า coaching กับใบอื่นมันแปลความหมายว่า ถ้าเรามีปัญหาเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันปัญหาอะไรบางอย่างพวกคุณจะสบายสบายขึ้นจะไม่ก้าวร้าวจะไม่เอาชนะกัน The Fool เป็นสภาวะที่ไม่ยึดติด นะคะจะปล่อยวางได้อะไรที่มันทะเลาะกันก็อย่าถือสากันมากมีอีโก้ก็ปล่อยไปอะไรที่แข็งเกินไปเราจะรู้สึกถึงความ จะทำอะไรยืดหยุ่นเพื่อนๆปรับตัวเข้าหากันนะคะตรงนี้ไพ่ของคุณออกมาคู่กันแล้วมันจะดีเพื่อนๆไพ่ตรงนี้นะ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์พวกคุณยัง คบบางคนคบกันแล้วค่ะธาตุเข้ากันด้วยธาตุด้วยนะคะ เห็นไหมคบกันแล้วหน้าที่การงานโตคบกันแล้วรวยไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือไม่ทำร่วมกันก็ตามอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันด้วยธาตุ ไพ่ตรงนี้นะคะยังบ่งบอกว่าคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้คือคู่แล้วก็จะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะอะไรที่เป็นจุดบกพร่องพวกคุณจะเข้าใจกันมากกว่าเดิม ทีนี้มาดูคนโสดนะคะอันไพ่อันเดียวนี่แหละนะคะคนโสด แน่นอนล่ะ จะมีคนที่มาหยิบยื่นหัวใจให้คุณ หรือคุณจะมอบหัวใจให้ใครมาถึงเวลาแล้ว งานคุณก็เก่งนะ คุณหน้าที่การงานคุณทำงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าความรักก็มีเข้ามานะคะ ในดวงมันมีเสน่ห์เนาะ มีคนที่คุณรู้สึกว่าไอ้คนนี้แหละ คุณอาจจะมีคนคุยเยอะแยะ แต่คนคนนี้แหละที่คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มชัดเจนทำไมมันถึงชัดเจน เพราะรู้สึกว่าเข้าใจกันได้มากกว่าคนอื่น นะคะ คนคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงหรือแตกต่างกับเรา คุยกันไปเรื่อยๆ แต่มีสถานะนะคะ คบกันได้ระยะยาวค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำไมต้องชอบพูดอย่างนี้เพราะไพ่มันขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ หนึ่งไม้เท้าอาจจะเจอกันที่เรียนใหม่ที่ทำงานใหม่หรือคนต่างชาติ หรือคนที่เคยประสานงานนะคะ หรือหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนเดิม คนคนนี้รู้จักแล้วคุณจะรู้สึกเข้าใจกันนะคะ ตรงนี้นะคะ The Magician เป็นคนที่รู้สึกว่าชะตาต้องการเพื่อนๆนะ โอ้นะคะไพ่ดีด้วยนะคะ งั้นมินขออนุญาตดูการเงินการงานนิดนึงนะคะ การเงินการงาน3เดือนนี้ 1ได้โอกาสใหม่ ได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้ต่อเติมบ้านนะคะ บางท่าน1ไพ่ขี่ไม้นะคะ ขี่ม้าเนี่ยบางขั้นนะคะ หรือไม่ก็ The Sun คุณมีโอกาสที่จะได้รถใหม่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ มี plan คุณจะได้รถใหม่นะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะ ถ้าใคร อยากได้นะคะ อามินขอดูการเงินการงานนะคะ เนี่ย Temperance มินว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนต้องโยกต้องย้าย แล้วมันต้องดีขึ้น หรืออาจจะย้ายออกแล้วไปทำงานที่ใหม่ เพราะ1เหรียญ1ถ้วยเป็นโอกาสใหม่ๆ บรรยากาศอบอุ่นมากนะคะ The Strength นะคะ ขอดู8เหรียญเพื่อนๆ8เหรียญเนี่ยมีทิศทางของการเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น คุณอาจจะวางแผนมีเป้าหมายจะเก็บเงินทำอะไรบางอย่าง เช่น เก็บเงินซื้อรถอย่างที่หมอบอก มีโอกาสเก็บเงินต่อเติมบ้านนะคะ มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะว่าเงินมันขึ้นขนาดนี้นะ คุณอาจจะเก็บเงินเก็บทองแล้วค่ะ ตั้งใจที่จะเก็บเงินหาเงินหาทอง King Queen ถือไม้เท้านะคะ Hierophant 1เหรียญ1ถ้วย การเงินการงานสีไม้เท้า ว้าว The Sun The Chariot เพื่อนๆนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะอยากเรียนเสริมเพิ่มเติม ทางด้านช่างนะคะ ความรู้อะไรก็ตามที่คุณอยากเรียนไม่ว่าจะเรียนในระบบหรือนอกระบบนะคะศึกษาหาความรู้ได้หมดนะคะ บางคนชอบไหว้พระชอบสวดมนต์มีโอกาสนะคะ The Sun เป็นโอกาสที่ดีของคุณเมื่อการปรับการเปลี่ยนการโยกการย้าย แล้วดวงเราจะดีขึ้น มีโอกาสได้รถใหม่นะคะเพื่อนๆนะ เก็บเงินได้ขนาดนี้คุณมีโอกาสนะ มีโอกาสที่คุณเก่งนะเพื่อนๆ ดึงศักยภาพตัวเองออกมาคุณเก่ง อะไรที่เคยปิดบังไว้ หมายถึงว่า โอกาสเราอาจจะเป็นคนเก่งแต่ผิดที่ผิดทางผิดเวลาทำให้เราเหนื่อยทำให้บางคนไม่เห็นคุณเห็นค่าทำให้มีปัญหาเห็นไหมคะ เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานชอบเอาชนะหรือใครก็ตามณตอนนี้เราผ่านตรงนั้นมาแล้ว เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะ โอกาสทางการเงินโอกาสทางการลงทุน ถ้ามีปัญหานะเพื่อนๆตรงนี้คุณมูฟแล้วนะ คุณปรับเปลี่ยนแล้วลามินว่า แล้วมันดีนะคะ ไพ่ของคุณดีนะ ชาวราศีกุม หมอมินขอไพ่แนะนำคุณนะคะ สุดท้ายแล้วไพ่จะแนะนำอะไรบ้าง6ถ้วยยังขึ้นมา6ถ้วยอยู่เหมือนเดิมเลย ไนท์ถือถ้วย มีคนมาง้อคุณจริงด้วย9เหรียญ คุณจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างนะคะเนี่ย1เหรียญ เพื่อนๆมีโชคนะคะเนี่ย Wheel of Fortune The Empress มินอยากจะบอกนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ท่านชายคุณจะได้เจอเพศหญิงที่เป็น Empress Empress นี่เป็นผู้หญิงที่ มินบอกว่ามีพร้อมทุกอย่างเช่นหน้าที่การงานโตมีเงินมีทองมีอะไรที่เขามั่นคงแล้ว มา เขาเรียกว่า อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือดีกว่าค่ะ เกื้อกูลกันและกัน ดวงชะตาคุณถูกโฉลกกับผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าก็ได้นะคะ บางท่านนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ หรือดวงของคุณไม่ต้องตามใครแล้วเพื่อนๆผู้หญิงนะ คุณอยู่นิ่งๆ สวยๆรวยๆหล่อๆของคุณไป คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนของคุณไป แล้วจะมี Wheel of Fortune นะคะ ไม่ต้องเพรียกร้องไม่ต้องเพรียกหาเพื่อนๆถึงเวลาความรักจะวิ่งตามหาเราเอง ถ้าทำอะไรเพื่อใครเหนื่อยแล้วอยู่นิ่งๆ คนที่เขารักเราเขาจะกลับมา หรือถ้าไม่ใช่ก็จบไปแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ดวงพลังงานนี้มันปรับเปลี่ยนเห็นไหมคะ2อันเลย เดี๋ยวจะมีคนเข้าหาเราแต่ถ้าบางใครแต่ถ้าบางท่านรอคนเก่านะถ้าคุณเป็นคู่กัน ถ้าคุณยังเป็นบุญวาสนาต่อกันอยู่ แปลว่าเขาจะหมุนวนกลับมาเพื่อได้เคลียร์ใจเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ ถ้าเรื่องงานคุณก็จัดเต็มเห็นไหมถือไม้เท้าอยู่นะคะ ตั้งใจทำงานนะคะเพื่อนๆคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะ ใจเย็นนะอย่าใจร้อนชาวราศีกุมมักจะเป็นตัวของตัวเองเราเป็นตัวของตัวเองไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ว่าเราต้องยืดหยุ่นรู้จักปรับเปลี่ยนสถานการณ์คุณทำได้นะคุณเป็นคนฉลาดนะคะเพราะว่าราศีกุมเป็นธาตุลมนะคะ ถูกไหม มีแต่เรื่องดีๆนะคะธาตุลม3เดือนนี้ ขอให้คุณโดดเด่นนะคะ มีความสุขมีความโดดเด่นในดวงชะตาปรับเปลี่ยนอะไรแล้วขอให้ดีตามไพ่คนรักถ้าเป็นดวงชะตาที่ต้องกัน ฉลกตรงกันขอให้ได้กลับมาแต่ถ้าใครไม่ใช่ขอให้คุณได้พบรักใหม่ที่ดีงามเพื่อนๆสองถ้วยรอเราอยู่เดอะซันรอเราอยู่ความสุขความสมหวังสิ่งต่างๆรอเราอยู่ขอบคุณมากมายเพื่อนๆชาวราศีกุมลัคนากุมดูดวงส่วนตัวกับหมอมินช่วงนี้คิวมินเยอะนะคะเพื่อนๆนะมินอาจจะทำคลิปดึกนิดนึง นะคะถ้าท่านใดที่พร้อมที่จะรอคิวได้บางคนถามมีคิวว่างไหมทักเข้ามานะคะมินอยากตอบว่าคิวนะมีนะคะ <laughs> แต่คุณรอได้ไหมนะคะมินแค่บอกว่า นะคะ ดูดวงกับหมอมินคุณพร้อมที่จะต้องรอคิวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องโอนจองด้วย เป็นการโอนจองเพื่อรอคิวดูดวง ถ้าไม่โอนจองคิวมันก็จะ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้คิวนะคะ ถ้าคุณอยากดูดวงกับหมอนะคะ มินว่าหมอดูทุกท่านก็น่าจะโอนจองล่วงหน้าอยู่แล้ว แล้วก็3ต้องดูดวงตามนัดวันเวลาที่เรานัดหมายกันด้วยนะคะ มินไม่รับเลื่อนเปลี่ยนคิวนะคะ ทุกกรณี เพราะว่าเราทุกคนนะคะ มินมีตารางคิวที่แน่นอนทุกวันนี้นะคะ ทั้งทำงานทั้งอะไรมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ